สวัสดีครับผมเอลูกแม่อ้วนนะครับผู้สื่อข่าวภาคสนองมาอีกแล้วครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศดีกว่าแล้วผมก็ เดี๋ยวตามไปด้วยเพราะว่าเขามาทีเดียวทั้งกลุ่มก็เดี๋ยวคงรวบกันง่ายไปเลยฮะ เดี๋ยวรวบเข้าไปเลย
คือแสดงเชิงสัญลักษณ์อะไรก็ไม่ได้ใช้คำพูดก็ไม่ได้ครับอะไรที่ไปกระทบกับเขานิดหนึ่งนี่สโมสร
เขาไม่เล่นเราแต่เขาไปเล่นสโมสร
ถูกต้องครับแล้วเขาวางโทษค่อนข้างหนักขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะกดแต่ละสโมสรไม่ให้ลุกขึ้นมาสู้เขา
ใช่ ไม่ให้ลุกขึ้นมาสู้
เพราะฉะนั้นความอัดอั้นของแฟนบอลมันเลยทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นอะไรที่เราทนได้เราก็ทนกันมาตลอดแต่ถึงณเวลานี้ณจุดนี้แล้ว มันถูกเหยียดย่ำมาตลอดเลยไงครับ คือเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถึงเวลาที่เราจะต้องมาลุกขึ้นสู้แล้วนะ ถึงเราจะเป็นเสียงเล็กๆไม่กี่คนเป็นแค่แฟนบอลธรรมดาแต่เราก็พร้อมที่จะสู้
ยกตัวอย่างกรรมการเนี่ย กรรมการผิดเนี่ยแบน2แมตช์3แมตช์แต่ทีมอย่างพวกเราเนี่ยแต้มหายที3แต้ม3แต้ม3แต้ม
เสียหาย
แต่ถ้าเราพอทำอะไรไม่ถูกใจเขาหน่อยอย่างต่ำคือ 20,000 40,000 60,000 แล้วมาตรฐานแต่ละครั้งที่เขาปรับเนี่ยไม่เคยตรงกันสักครั้ง
คือเรายินดีนะอย่างสมมติ ทีมใดทีมหนึ่ง โดน มีโทษครั้งแรกปรับมาแล้ว 30,000 เงี้ย พอขั้นต่ำแล้ว 30,000 ทีมต่อมาทำผิดเหมือนกันกรณีเดียวกันเหมือนกันก็ 30,000 อย่างเงี้ยพวกเราโอเคเรายอมแต่ไม่ใช่เลยแต่พอทุกวันนี้ที่เราโดนคือ
อย่างนั้นเรายอมอย่างนั้นเรายอม
พอมองหน้าอ๋อนี่
อันนี้ใช่ไหมอันนี้เพิ่มอีกหน่อย
อ๋อเพิ่มไปหน่อยนึงคือว่าถ้าเรื่องการตรวจสอบก็มีการทักท้วงของแฟนบอลซึ่งผ่านสโมสรเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็อ้างนี่มันของสมาคม ไม่ได้คุณ ไม่มีสิทธิ์หรือแม้กระทั่งเอกสารอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากดูให้เข้าไปดูที่นู่น ไม่ให้ออกมาคือมันไม่โปร่งใส
ไม่โปร่งใส
มัน
จาก43อยู่ตอนนี้เราอยู่157
ของโลก
ของโลกครับ
เกือบโลกแล้ว
ครับ ท้ายแถวแล้วครับเราอยู่ท้ายแถวแล้วครับ
คือเอาแค่อาเซียนพออาเซียนเราก็ไปลองก็เยอะ
10 ประเทศ
มันเกิดจากการบริหารของนายกสมาคม
นี่เรา อันดับ 8นะ
10ประเทศใช่ไหม
ครับผม
อาเซียนเหลืออยู่อันดับ8
ครับผม ใช่
อ๋อยังไม่ลง
นี่ถ้าเราแพ้เขมรกับลาวอีกหน่อยเราก็ลงอันดับ10แล้วครับ
และการเลื่อนถ้วยพระราชทาน
คิงครับ
คิงครับ
ไม่ค่อยได้ยินนะ
ถ้วยพระราชทานกอ
หายไปนานมากแล้วครับ
หายไปนานมากแล้วครับ
ถ้วยกอยังอยู่ ควีนครับกับคิงครับ
ควีนครับคิงครับไม่ค่อยได้ยิน
หายไปแล้วครับ
ครับผมหายไปแล้วครับผม
เด็กรุ่นหลังไม่รู้จักถ้วย
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักแล้วครับ
สองใบนี้แล้วครับ
คือตลอดเวลาในการต่อสู้ของพวกเรา2 เดือนเนี่ย2 เดือนนะที่ผ่านมาเราเจอหลายอย่างเจอทั้งแง่เจอทั้ง ความกดดันหลายๆอย่างเรื่องนี้เหมือนกันแฟนบอลก็ถูก เขาเรียกอะไรนะขู่มาเหมือนกัน ว่าคุณกำลัง คุณยื่นชื่อถอดถอนเนี่ยไม่ให้เกียรติสมาคมซึ่งสมาคมเนี่ยมีคำว่าพระบรมราชูปถัมภ์ถือว่าไม่ให้เกียรติ เบื้องสูง
เขาไม่ได้ถอดถอนสมาคมเราถอดถอนนายก
ใช่ครับใช่ครับเขาคือเนี่ยโดนมาเราเลยไม่กล้าที่จะ
อ๋อ มีครับไม่เคยให้เกียรติจัดฟุตบอลรายการคิงคัพฟินคัพอย่างสมพระเกียรติ
ฮะ
โอเคมี
ครับผม
เห็นนะ
ชิดกันเลยครับชิดกันเลยครับ สวยครับ
หลังจากที่ออกจากห้องประชุมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ ตอนเนี้ยน้ำมันยังนิ่งอยู่
ครับ
ผมอยากจะเอาบอลให้แฟนบอลนะแฟนบอลไทยนะทุกคนนะ โทรมาที่สายด่วนนะ1 4 ตัว 1111โทรมาเลยโทรมาร้องทุกข์เลยเรื่อง
ที่เรายื่นกันวันเนี้ย
เนี่ยที่เรายัง
ที่เรายื่นกันวันเนี้ย
แฟนบอลไทยเป็นทุกข์เรื่องอะไร
ทุกคนแล้วครับ ทุกคนทุกสโมสรต้องช่วยกันครับ
ทุกคนทุกสโมสรต้องช่วยกันแล้วก็โทรมาเลยร้องทุกอย่างภาคใต้โซนภาคใต้นะผมเน้นโซนภาคใต้เนี่ย12ทีมที่ภาคใต้เนี่ย เป็นทุกเรื่องอะไรตอนนี้ โทรเข้ามาได้เลยนะฮะมีผู้ใหญ่นะฮะรับเรื่องนี้อยู่นะรอพวกเราอยู่นะครั้งนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นไงถ้ามีการเรียกคุยกันจริงๆเนี่ยอยากจะลองดูนะ การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นแฟนบอลเลือกนะ
อืม
นะ
สโมสรก็ส่วนหนึ่งนะมีสัดส่วนหน่อยประมาณนั้นไหม
ใช่ใช่ผมว่าดีกว่านะป่านะ
ไม่ใช่ถ้าจะเป็นแฟนบอลเลือกอ่ะมันต้อง ไอเราต้องมีเหมือนที่เมืองนอกมันมีไอ
เอาสมาคมป่ะ
แกนนำสมาคมแฟนคลับ
สมาคมไม่ใช่พวกแฟนบอลอ่ะอย่างตัวสโมสรอ่ะเขาไม่อยากออกมาข้างหน้าหรอกออกมาข้างหน้าเขาก็เจ็บ
มันมีผล
ก็คือ
เพราะฉะนั้นก็คือพวกเราเนี่ยแหละ
พวกเราเนี่ย
เราก็คือเป็นแฟนบอลเราไม่ได้เป็นคนของสโมสรไงเราเป็นตัวแทนของแฟนบอลไม่ได้เกี่ยวกับสโมสร
ตัวแทน เพราะว่าผมกลัวเรื่องนี้ไงหนังสือรองรับเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นน่ะได้
ครับ ก็
มันกำลังจะ
มันถ้าสโมสรออกมาลำบากครับ
ลำบากถ้าสโมสรออกมาลำบาก
เพราะว่าสโมสรไหนออกมาก็ยิ่งเจอหนักเข้าไปอีก
เหมือนกับมีหลักฐานน่ะทีเนี้ย เนี่ยมันก็หนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นคือก็พวกเราก็ต้องทำกันแบบนี้แหละ
โอเคครับ
นอกจากนี้ ก่อตั้งสมาคมเอาเรียกง่ายๆก่อนแล้วกันว่าสมาคมกองเชียร์แฟนบอลไทยของพวกเราเนี่ย
ฮะ
อืม
อาจจะยากหน่อยแต่ผมอยากจะฝากอีกนิดนึงครับถึงนักฟุตบอลไทย ทั้งทีมชาติบ้างไม่ทีมชาติบ้างพวกคุณก็เล่นให้พวกเราดู ทำไมพวกคุณไม่คิดตั้งสมาคมนักฟุตบอลอาชีพบ้างครับ
ใช่ใช่
จะได้มีปากมีเสียงจะได้ไม่โดนเขารังแกฝ่ายเดียว แล้ว คุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอที่เห็นฟุตบอลไทยเป็นอย่างนี้โอ้โหคม
จริง
เดี๋ยวให้พัตเตอร์ยาว2 แผ่น
และนี่รายการข่าวภาคสนองค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารอดแก้ว รายงาน สวัสดีค่ะ พอแล้ว